เบาะแท้ๆต้องยิงช็อตเท่านั้นนะจ๊ะ BM เป็นเบาะเป็นรุ่นคือกระไรอยู่เนาะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 เท่านั้นครับผมนะคุณก็ได้ขับ X1 คันนี้แล้วเป็น SUV ไซส์ 5 ที่นั่งนะครับผมนะคันนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 สบายๆเลยและไมล์น้อยด้วยครับลูกค้าไมล์140,000เท่านั้นครับผมนะเริ่มแรกกันเลยก็คือพวงมาลัยเป็น multifunction ครับผมของ BM นั่นเองนะจ๊ะอันนี้เจ้าของเก่ามือเดียวนะครับผมให้ดูสภาพกันนะเริ่มจากที่ Airbag ครับผมตัดลงมาก็จะเป็นลายไม้ครับผมตัดด้วยอลูมิเนียมแล้วก็ตัดมาเป็น hard case สีน้ำตาลนะครับผมสวยๆเลยสีเบาะอาวนั่นเองอันนั้นก็จะเป็นกำมะหยี่แล้วก็มีไฟส่วนจอแสดงผลคันนี้ก็อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังแต่กล้องมองหลังเจ้าของเก่าเขาติดมาให้เป็นทางนี้มองจากมุมนี้เอานะจอแสดงกล้องมองหลังนั่นเองจากอันนี้เจ้าของเก่าเขาติดมาให้นะครับผมส่วนคันนี้แอร์มีทั้งหมด4สล็อตครับผมแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยแยกซ้ายขวานะแยกโซนกันเรียบร้อยนะวิทยุซีดีใช้งานได้ปกติครับลูกค้าแล้วตรงนี้มีโหมด parking sensor มาให้ครับผมแล้วก็ traction control นะเกียร์ออโต้ครับผมนะแล้วก็มีจอย controller นั่นเองครับผมจอย controller ใช้ทำอะไรเหรอใช้ control ในตัวจอ COMAND นี่ครับผมนะไม่ว่าจะเป็นโหมดมีดง media navigator นะ control ได้จากจอ controller เลยนี่เห็นไหมnavigator เรียบร้อยcontrol ได้จากตัวนี้ปุ่มเดียวนะครอบคลุมหมดเลยนะครับผมมาต่อในส่วนของเบาะบ้างเนื่องจากคันนี้เป็น X1 ครับผมนะเบาะแท้นี่ต้องยิงช็อต X นี่เป็นไงตัว X1 คันนี้นะครับสวยๆครับเบาะเป็นสีน้ำตาล brown นั่นเองนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับจะบอกว่า BM เป็นเบาะเป็นรุ่นคือกระไรอยู่เนาะคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสีน้ำตาล brown นะแล้วเบาะใบใหม่เลยเบาะแท้ๆต้องยิงช็อตเท่านั้นนะจ๊ะมาดูข้างหลังต่อกว้างนะลูกค้านั่งสบายด้วยเป็น SUV ไซส์ 5 ที่นั่งไม่อึดอัดและสภาพรถโคตรใหม่นะเจ้าของมือเดียวประวัติดีด้วยนะครับมาดูข้างหลังกันบ้างส่วนข้างหลังนะครับลูกค้านี่ดูซิจุของได้เยอะไหมจุของได้เยอะนะครับลูกค้ากระเป๋าเดินทางไซส์6 4 ลิตร 2 3ใบเนี่ยวางเทิร์นไว้เลยซ้อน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 ไปแต่ถ้าจะจุของเพิ่มเนี่ยไอตัวเบาะเนี่ยพับลงไปได้นะครับลูกค้านะ3ตอนนี้พับได้หมดเลยนะแล้วอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเขาก็ยังอยู่เช่นตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ แผ่นสะท้อนแสงก็อยู่ครบเลยเจ้าของเก่าเขาก็เก็บไว้ให้ดิบดีเลยนะอ่ะใครสนใจคันนี้นะอยากเห็นคันจริงคันตัวเป็นๆจะได้ test ดง test ได้พามุดซอกทุกมุมเข้ามาได้เลยครับผมที่ดรีมคาร์นะเดี๋ยวจะจอดรออยู่ที่นี่แหละนะย้ำกันดีกว่าคันนี้คือ BMW X1 ขับ 2 ปี 15 ไมล์140,000เจ้าของมือเดียวครับลูกค้านะใครหาอยู่รถ SUV ไซส์ 5 ที่นั่งไม่ใหญ่ไม่เล็กคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นกับค่าตัว 429,000 บาทครับลูกค้านะสนใจคันจริงก็เข้ามาพบกันนะผมที่ดรีมคาร์